สวัสดีค่ะ สาวเชอมักเลาะมาแล้วค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเชอสิพาไปเบิ่งถนนอีกสายหนึ่งเนาะค่ะ ที่ทางเทศบาลเพิ่นเอาสายไฟ อ่า ลงใต้ ใต้ดินเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนรื่นรมย์เนาะ อันนี้เราก็จะถ่ายตั้งแต่ อ่า หน้าตลาด ตลาดรถไฟเนาะค่ะ ตลาดรถไฟก็จะขายผลไม้รากไม้เนาะค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งทางในเนาะ เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะค่ะ ก็คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะ สิพาไปเบิ่งเขาเจ้าเอา เอ่อ สายไฟลงใต้ดินเนาะ สงกรานต์เส้นนี้เขาเจ้าก็รถติดเดะค่ะ บ่แพ้ถนน อ่า ถนนศรีจันทน์เนาะ สองเส้นนี้เนาะค่ะ เขาเจ้า โอ้ ม่วนคักเนาะค่ะพี่น้อง วิบวับเบิดก็อย่าลืมมาเที่ยวเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ สังเกตเสาไฟบ่ค่ะ เพิ่นสิเอาลงใต้ดินเบิดเนาะ อันนี้บ่ต้อง อ่า ภาพมันสิสั่นแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าสาวเชอบ่มีไม้กันสั่นเนาะ จั่งใดก็อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อค่ะ อยู่เป็นหมู่กันก่อนเนาะ เดี๋ยวสิ อ่า พากย์ให้ฟังเนาะค่ะว่าตรงนี้ถึงใดแล้วเนาะ ซ้ายมือเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นตลาดตองแปด เพิ่นจะขายกับข้าวกับน้ำเนาะ ซ้ายมือเนาะค่ะ แต่สมัยย้อนหลังไปเนาะ ย้อนหลังไปจักปีหนึ่งสาวเชอก็เคยมาขับ Grab เดะค่ะพี่น้อง เคย เคยขับ Grab แบบมารับอาหารอยู่นี่ล่ะค่ะ ร้านค้าหลายเนาะค่ะ อาหารการกิน ขอนแก่นนี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ อ่า ตลาดหลายเนาะค่ะ ตลาดแนวอยู่แนวกินคือแบบ อืม บ่อึดบ่อยากเนาะ ออกมายามมื้อค่ำมื้อคืนเนาะค่ะพี่น้อง บ่อึดบ่อยากเนาะค่ะ สาวเชอก็ขับแอบซ้ายจนชิดถนนเนาะค่ะ ขี่ช้าช้าเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ ก็ระวังเจ้าของอยู่ค่ะ ถ่ายไปนำ ขับรถไปนำเนาะค่ะ <laughs> มองกระจกไปนำเนาะค่ะ อยากพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ บางคนอาจสิบ่ทันได้รู้จักเนาะค่ะ บางคนจะอาจจะรู้จักแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวขากลับก็สิมีไฟขึ้นมาจักหน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังสิมืดเนาะค่ะ ฟ้าวมาแต่วันย้านรถหลายค่ะ อ่า อันนี้เรากำลังสิมุ่งหน้าไปตลาดโต้รุ่งเนาะ แล้วก็สิมีโต้รุ่งเก่านำเดะค่ะ โต้รุ่ง เอ่อ ตรงข้ามโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนน่ะค่ะ โต้รุ่งอิหยังก็รวมจิตหรืออิหยังก็สาวเชอก็จำบ่ได้ มันเป็นโต้รุ่งเก่าเนาะ โอ๊ย กับข้าวบ่อึดบ่อยากค่ะ หลายตลาดแรงเนาะ วันอาทิตย์มีเปิดท้าย บ่ได้ไปเปิดท้ายอีกแล้วโควิด วิบวับเนาะค่ะ ฮอดตลาดโต้รุ่งแล้ว เดี๋ยวเราสิเลี้ยวรถกลับเนาะค่ะ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนหน้าเมืองเนาะค่ะ แต่ว่า อ่า บ่ได้ไปต่อเนาะค่ะ สิเลี้ยวกลับทางเก่าเนาะ สิพามาเบิ่งเสาไฟเนาะค่ะ อย่าฟ้าวหนีไปไสเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สิแนะนำว่าร้านอิหยังแหน่เนาะค่ะ ก็ติดไฟแดงอยู่เนาะ ซ้ายมือก็ตลาดโต้รุ่ง ค่ะ เส้นตรงไปนี่ก็จะเป็นถนนหน้าเมืองเนาะ หน้าเมียงเนาะ ถนนหน้าเมียงเนาะ การจราจรนี่คับคั่งเดะค่ะพี่น้อง รถหลายหลายเนาะ กลับมากลับมาดึงสติ อ่า เว้าถึง อ่า ขอบอกอนุญาตเว้าถึงสาวเชอไปเที่ยวจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนาะค่ะ อืม เอ่อ ไปแบบ สิว่าจั่งใดล่ะ มันบ่คือขอนแก่นบ้านเจ้าของแหม แบบเงียบแบบ รึอาจสิไปบ่ถูกหม้องบ่จั่งซี้เนาะ <laughs> แบบเงียบบ่คือขอนแก่น ขอนแก่นแบบขี่ไปทางใดก็มีแต่ร้านกับข้าวกับน้ำจั่งซี้แหมค่ะ เป็นครึกครื้นตลอดเวลา หรือไปบ่ถูกหม้องบุ เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนาะ ไปฮอดยามมื้อค่ำเนาะค่ะ งึดหลาย ไปเที่ยวว้า เว้าถึงอดีตเก่าความหลังเนาะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็สิพากลับเดะบัด บัดนี้ ไฟก็กำลัง กำลังเริ่มเนาะค่ะ กำลังสว่างไสวเนาะ ก็ภูมิใจอยู่ค่ะ เป็นคนจังหวัดขอนแก่นนั่นเดะ ซ้ายมือก็จะเป็น ธกสเนาะ เด้ <laughs> แนะนำการท่องเที่ยวเนาะค่ะ ธกสเนาะค่ะ เมืองขอนแก่นเป็นเมืองคนหน้าตาดีเนาะ เพราะว่าดาราหลายคนก็อยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ นี่ ขับไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร้านในตำนาน ตอนนี้เพิ่นก็ยังเปิดอยู่เดะ เดี๋ยวสิบอกให้ฟังว่าร้านอิหยังเนาะค่ะ ขี่ค่อยค่อยตอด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 ไป ไฟก็เริ่มเปิดแล้วเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ซ้ายมือเป็นรื่นรมย์สตูดิโอเนาะ เพิ่นก็เปิดมายาวนานคักค่ะ ร้างรูปร่างอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ อยู่ตรงข้ามกับตลาดตองแปด ตลาดนี้มานำก้นเพิ่นเดะ รื่นรมย์นี่เพิ่นอยู่โดนแล้วค่ะ ก็ชื่อก็ชื่อเป็นชื่อถนนเลยเนาะ รื่นรมย์สตูดิโอเนาะค่ะ บ่ได้ค่าโฆษณาดอกค่ะ แนะ เว้าให้ฟังซื่อซื่อประโยคบอกเล่า <laughs> จั่งแม่นโพดดอกเนาะ บัดนี้ไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ พาชมใกล้ตรุษจีนเพิ่นก็ขายเสื้อผ้าแดงมันอาจสิไวไวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เอ้ย สงสัยสิได้ไปซื้อไม้กันสั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย อาจสิลายหูลายตาไปจักหน่อยเนาะ เอ้ย งึดคัก มื้อนี้ก็สิไปจบคลิปอยู่ตรงสถานีรถไฟเนาะค่ะ ซ้ายมือก็เป็นร้าน เอ่อ อิหยังล่ะ นั่นน่ะ วินวินอิหยังนะ นั่นล่ะค่ะ สถานีรถไฟขอนแก่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดใหญ่ใหญ่เดะค่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบว่าราง ราง รางเทิงเทิงแหม แบบอลังการเวอร์วังมากเลยเดะ เดี๋ยว อั่น เดี๋ยวสิพาปะ น้องปลายฝนไป ไปขี่อยู่ ขี่ไปโคราชแล้วก็กลับ เดี๋ยวเนาะค่ะ ให้วิบวับมันเซาก่อนเนาะค่ะ ก็สิว่างคักเดะเนาะค่ะ ขี่รถ รถไฟไปกลับ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาฮอดพี้แล้วเนาะ ก็ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะที่รับชมเนาะค่ะ จนจบจนมาฮอดพี้เนาะค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ